นี่คือประเพณีชิงเปรตงานบุญยิ่งใหญ่สารทเดือน10ของภาคใต้ ประเพณีที่ระลึกถึงบรรพบุรุษที่สนุกที่สุดในประเทศไทย คนใต้เชื่อกันว่าในเดือน10นรกจะปล่อยเปรตวิญญาณของพ่อแม่ปู่ย่าตายายขึ้นมายังโลกมนุษย์ ลูกหลานก็จะเตรียมหมับหรือสำรับใส่ขนมโบราณอาหารคาวหวานตามศรัทธาและของใช้ที่จำเป็นไปถวายที่วัด จังหวัดนครศรีธรรมราชก็จัดงานประเพณีนี้อย่างยิ่งใหญ่ทุกปี โดยเฉพาะขบวนแห่หมับรับบุญสุดตระการตา จากในอดีตที่อาจจะเป็นกระบุงเล็กๆ ตอนนี้พัฒนาเป็นศิลปะการจัดเต็มระดับเทพ โชว์ความสามารถความคิดสร้างสรรค์แถมผสมความอร่อย และคนในชุมชนแต่ละหมู่บ้านก็จะมาร่วมเดินขบวนหลากหลายรูปแบบ โดยเฉพาะลูกหลานที่จะแต่งตัวเป็นผีเปรตหลากหลายประเภท รวมถึงมีการแสดงพื้นเมืองวงดนตรีหรือขบวนกลองยาวเพื่อสร้างสีสันและความคึกคักภายในงาน และขนมที่ต้องมีในงานประเพณีนี้ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือขนมลา คนใต้เชื่อกันว่าเปรตที่ถูกปล่อยมาจากนรกมักจะร่างกายพิการผมยาวตัวสูงและคอเล็ก และนี่คือเหตุผลที่ขนมลาจะต้องบางกรอบและยาวเหมือนเส้นด้ายเปรียบเสมือนการซ่อมแซมร่างกายของท่านให้แข็งแรงกินง่ายไม่ติดคอ และที่สำคัญเชื่อกันว่าเป็นการปูทางให้ท่านเดินกลับไปสู่โลกหลังความตายได้อย่างสะดวก เวลาที่เราเห็นขนมลาในหมับนั้นไม่ใช่แค่การกิน แต่คือสายใยแห่งความรักที่ลูกหลานส่งไปยังผู้ล่วงลับทั้งความหวังและความดีที่หวังจะให้ท่านได้ไปเกิดใหม่อย่างสงบสุข เป็นอีกหนึ่งงานประเพณีที่ควรค่าแก่การมาเยือนกดบันทึกไว้ได้เลย